สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ แม่ดาก็มาหาผักไปนึ่งนะคะ โอ้โห บวบนะคะ เป็นดกดกเนาะ นี่ ดกมากเลยเสียดายค่ะ มันหลุดลงมาเนาะ มันขึ้นค้างไม่ได้ มันหลุดลงมา เราจะเก็บไปนึ่งนะคะ เก็บบวบไปนึ่ง โอ้ แกงเราก็แกงแล้ว ทีนี้เราก็จะนึ่ง เดี๋ยวเราจะเอาค้างมันขึ้นไปได้อย่างไรเนาะ ลองสิ โอ้ มันฝั่งทางนี้ก็ โอ้ สามสี่ลูก หอยตรงลงเต็งเลงอยู่สามหน่วยสี่หน่วย บวบได้แล้วเราก็จะเก็บผักมะระนะคะ ส่วนลูกนี้แก่แล้วเอาไปทำพันธุ์ต่อเนาะ โอ้โห มะกอกนะคะ ดกจริงๆ นี่เราจะมาเก็บ ทั้งมะระทั้งยอดมะระ โอ้ ยอดมะระมันก็ไม่งามเลยเนาะ มัน มันขาดน้ำ มันไม่มีน้ำ โอ้ ยอดอันนี้เนี่ย เขาบอกว่านึ่งอร่อยนะนี่ ยอดสุรส เราเด็ดมันจะได้แตก ไม่งั้นมันจะเป็นดอก โอ้มะระเฮานี่ หอยต้องลองแตงแรงอยู่นี่พี่น้อง มะระ มะระขี้นก กินเป็นสมุนไพรดี ยอดมะระกำลังงาม ถ้าเราปลูกผักไว้เยอะๆเนาะ เราก็มีผักเก็บกิน เอาไปลวก เอาไปนึ่ง โอ้ มันกำลังขึ้นไปข้างบน ทางนี้ล่ะ โอ้ ทางนี้ก็ นี่ลูกของมันต้องลองแตงแรงอยู่เลย พอดีคำ พอดีคำ โอ้ย มันแรงน้ำเนาะ แต่ถ้าหน้าฝนนะ โอ้มะละกอดกแล้วนู่น ติดลูกใหม่ อ้าวมะละกอสุกแล้วนี่ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหล่นเลย หลุดมือ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหาตะกร้ามาใส่นะคะ เอาถือไปไม่ได้ เราได้ผักมาแล้วนะ ทั้งมะละ ทั้ง ผัก อย่ากวนอย่ากวนอย่ากวน เราจะนึ่งนะ ล้างมวยก่อน แต่เราต้องเอามะระลงก่อนนะ เพราะว่ามะระมันจะขมเนาะ เราเอามะระลงก่อน ส่วนบวบเราก็ เอาลงทีหลังนะ เดี๋ยวเราต้องเก็บถั่วก่อนนะ เก็บถั่วมานึ่งด้วย นึ่งถั่วด้วย ไหนมาถั่ว มากระเจี๊ยบ เขือเรายังไม่สุก เราก็เก็บผักขมนะ มีผักขมสักสามต้นก็พอกินแล้ว นึ่งอย่างละเล็กอย่างละน้อยไม่ต้องเยอะ เพราะว่าถ้าเยอะแล้วกินไม่หมด อืม เสียงเจ้าท้องแตก อากาศมันหนาวถั่วนะคะ ถั่วเก็บจากนี่แหละ เราก็ตัดให้มันเป็นท่อน เวลาหยิบกินจะได้ง่าย อย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็จะอร่อยดี ทีนี้ก็ตัดบวบใส่นะ บวบก็กำลัง แม่ดาก็คิดว่าจะไม่ได้กินซะแล้ว เพราะว่ามัน มันหมดหน้าฝนแล้วเนาะ นึ่งบวบ ก็อันนี้คือกระเจี๊ยบ แล้วก็อันนี้ยอดมัน ยอดชูรส ยอดชูรสนะ แล้วก็ลงไปด้วย ยอดมะระ ตำเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อันนี้ผักขมนะคะ ผักขมต้นเดียว โอ้ยแม่ดาว่าจะเก็บมา ว่าจะเก็บมา อยู่ที่สวนดอกไม้ ไม่ได้เก็บเลย เสียดายมะเขือเรา ข้าว อันนี้คือแม่ดาอุ่นข้าวนะ น่าจะสุกแล้ว อู้ไข่ ไข่ก็แตกยับเยิน ต้มไข่ไปด้วย อ๋อ น้ำแห้ง ต้องเอาน้ำใส่ น้ำมันแห้ง น้ำมันแห้ง รอให้น้ำเดือดก่อนค่อยเอาผักใส่เนาะ น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เลย ให้น้ำมันเดือดก่อน ก็ตั้งหม้อใส่ แล้วก็ปิด ปิดฝาให้มิดชิด แล้วผักของเราก็จะสุกเขียว เร่งไฟให้เต็มที่เลยนะ ดูสิสุกหรือยัง โอ้ เขียวๆนี่ก็ กำลังได้ สุกแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊ส แล้วเราก็เทใส่จานเนาะ โอ้ยมันก็เหลือแล้วเนาะ มันก็ล้นแล้วนี่ ร้อนมาก ต้องเทใส่จานอีกนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะยกไปกินด้วยกันที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะคะ สวัสดีค่ะ